สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้ผมจะมาแชร์ 7 เทคนิคที่ช่วยให้มือใหม่เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ หรือยังไม่ได้ลองเล่นแล้วกังวลว่าเกมมันไม่มีภาษาไทยจะเล่นยากไหมระบบต่างๆของเกมนี้เป็นยังไงกันนะ และสิ่งไหนควรทำหรือสิ่งไหนไม่ควรทำลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับน่าช่วยเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นในช่วงแรกก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับใช้พลังงานอย่างไรให้คุ้มค่าใครที่เล่นเกม Genshin Impact มาก่อนน่าจะคุ้นชินกับพลังงานที่เรียกว่าเรซินนะครับ ซึ่งในเกมนั้นเราสามารถใช้พลังงานตรงนี้ในการฟาร์ม artifact ฟาร์มบอสได้ใช่ไหมครับ เกมนี้ก็คล้ายกัน เพียงแต่มีชื่อเรียกและวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันประมาณหนึ่งเท่านั้นเอง ในเกมนี้จะเรียกพลังงานว่า Wave Plate นะครับ Wave Plate ในตอนนี้สามารถสะสมได้สูงสุด 240 หน่วย และใช้เวลา 6 นาทีในการ regen พลังงานครั้งละ 1 หน่วยนะครับ หลังจากที่รู้แล้วว่าพลังงานในเกมนี้เรียกว่าอะไร ทีนี้ว่ากันด้วยการนำไปใช้งานกับอะไรและใช้ครั้งละเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ที่แรกที่เราจะได้ไปฟาร์มบ่อยมากๆนั่นก็คือ Simulation Training Simulation Training จะอยู่ในบริเวณนี้ พอมาถึงให้เราไปคุยกับ NPC ที่ชื่อหยาน พอคุยเสร็จจะมีตัวเลือกทั้งหมด 3 อันให้เลือกฟาร์มนะครับ อันแรก Resonance Potion ฟาร์มแล้วจะได้รับ Potion EXP ไปอัพตัวละคร อันต่อมา Energy Core ฟาร์มแล้วจะได้ EXP สำหรับอัพอาวุธ และสุดท้าย Shell Credit เอาไว้สำหรับฟาร์มเงินในเกมนั่นเอง ทั้ง 3 อันนี้ใช้ครั้งละ 40 พลังงานในการฟาร์มนะครับ แนะนำในช่วงแรก ถ้าใครที่เริ่มเล่นเกมนี้ เกมแจกเยอะมากนะครับ และ Shell Credit เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตัวเกมแจก ถ้าจะไม่ผิดน่าจะล้านกว่าๆนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้แนะนำให้ฟาร์ม EXP อัพตัวละคร กับ EXP สำหรับอัพอาวุธ จะคุ้มกว่าฟาร์มเงินมากๆนะครับ ที่ต่อมาที่เราใช้พลังงานในการฟาร์มได้นั่นก็คือ Forgery Challenge เป็น dungeon สำหรับฟาร์มไอเทมอัพตัวละครกับอาวุธนะครับ ใช้ครั้งละ 40 พลังงานในการรับรางวัล ถัดมา Boss Challenge อันนี้เราสามารถรับรางวัลได้หลังจากที่จัดการกับบอสตัวนั้นได้แล้วนะครับ เอาไว้ฟาร์มไอเทมสำคัญในการเลื่อนขั้นตัวละคร ใช้ครั้งละ 60 พลังงานในการรับรางวัล ต่อมา Tacet Field Clean Up อันนี้เอาไว้ฟาร์ม Echo กับ EXP สำหรับอัพเลเวล Echo นะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้เลือกดีๆนะครับ เพราะแต่ละอันจะ drop Echo ที่แตกต่างกัน ใช้ครั้งละ 60 พลังงานในการรับรางวัล สุดท้าย Weekly Challenge หรือบอสรายสัปดาห์ สามารถฟาร์มได้ทั้งหมด 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ และที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือ เราจะฟาร์มบอสตัวเดิมทั้ง 3 ครั้งเลยก็ได้นะครับ ใช้ครั้งละ 60 พลังงานในการรับรางวัล ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นเนื่องจากเกมนี้เราต้องปั้นตัวละครเยอะ ผมไม่อยากแนะนำให้ปั้นตัวละคร damage หลักให้เสร็จก่อนนะครับ ปั้นเป็นตัวๆไป และที่ผมทำคือปั้นตัวละครในทีมแรกให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปปั้นตัวละครอื่นนะครับ เลือกตัวละครที่อยากเล่น อัพเลเวลตัวละคร อาวุธ skill ของตัวละคร แล้วค่อยไปอัพในส่วนของ Echo นะครับลำดับตามนี้เลย ถ้าเลือกใช้พลังงานในการปั้นตัวละครได้ถูกจะคุ้มมากๆนะครับ ส่วน Echo ไว้อัพหลังจากอัพตัวละครเสร็จก็ยังทันอยู่ เรื่องต่อมาอย่าใช้เพชรแลกเม็ดสุ่มกาชาตู้ถาวร ในเกมนี้เพชรจะเรียกว่า Asterite นะครับ ซึ่งในส่วนนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ เริ่มมาเกมจะมีตู้กาชามือใหม่ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกได้ว่าอยากได้ตัวละครตู้ถาวรตัวไหนนะครับ จากนั้นหลังจากเลือกแล้ว เราก็แค่สุ่มกาชาไปจนออกทองหรือครบ 80 roll ก็จะได้ตัวละครที่เลือกไว้นะครับ เมื่อออกทองแล้วตู้ที่ว่านี้จะหายไป และถ้าถามว่าทำไมถึงไม่อยากให้แลกเม็ดสุ่มกาชาตู้ถาวรมาเปิดเอาตัวละครมาเล่นเร็วๆ คืองี้ครับ เกมนี้ระบบกาชาค่อนข้างน่าสนใจ เพราะการันตีทองอยู่ที่ 80 roll ทุกตู้ ในส่วนของตู้ตัวละคร limited ถ้าออกทองแล้วหลุด rate จะมีการันตีทองหน้าตู้ในทองครั้งถัดไป ซึ่งตู้นี้จะใช้ Radiant Tile หรือเม็ดสุ่มสีทองในการเปิด แลกได้โดยใช้ 160 Asterite ต่อ 1 เม็ด ส่วนตู้ Limited ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับ เพราะการันตีได้ทองหน้าตู้แน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าจะหลุด rate ได้อาวุธอย่างอื่นนะครับ ซึ่งตู้นี้จะใช้ Forging Tile หรือใช้ดาบสีทองในการเปิด แลกได้โดยใช้ 160 Asterite ต่อ 1 เศษ จะเห็นได้ว่าเกมนี้ตู้กาชาตัวละคร Limited กับตู้อาวุธจะแยกใช้ของสุ่มแตกต่างกัน ฉะนั้นการที่เราเก็บ Asterite หรือว่าเพชรในเกมเนี่ยไว้ใช้ในตอนที่จะเปิดตัวละคร Limited หน้าตู้ หรืออาวุธประจำตัวจะคุ้มกว่าเอามาแลกเม็ดสุ่มกาชาตู้ถาวรนะครับ ผู้เล่น Free to Play ยังไงควรอดทนเก็บเพชรไว้เปิดตัวละคร Limited หรือว่าอาวุธจะคุ้มกว่าในระยะยาวนะครับ เรื่องถัดมา Focus ที่การเก็บ Level Data Bank เกมนี้ Echo คือส่วนสำคัญที่ช่วยให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ ตัวละครจะเก่งไม่เก่ง การเลือกฟาร์ม Echo การเลือกใช้ Echo ให้เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆ ถ้าเลือกใส่ได้ถูก ตัวละครที่เราเล่นก็จะเก่งนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องตัดสินใจ เพราะเกมนี้มี Echo ให้เลือกฟาร์มเยอะมากๆ ซึ่งผมอยากแนะนำแบบนี้ว่าในช่วงแรกที่ Level Data Bank เรายังน้อยอยู่เนี่ย ให้เราค่อยๆฟาร์ม Echo โดยใช้วิธีการฟาร์มหา Echo ที่เรายังไม่มีนะครับ นั่นก็เพื่อที่เราจะได้ Level Data Bank จากการเก็บ Echo ที่เรายังไม่มีนั่นเอง และถ้าถามว่าเราจะรู้ยังไงว่าเรายังไม่มี Echo ตัวไหน ให้เรามาที่หน้าตั้งค่า เลือกหมวด Data Bank จากนั้นให้เลือกแท็บที่ 2 Echo Gallery ในหน้านี้ให้เราไล่ดูว่า Echo ตัวไหนที่เรายังไม่มีหรือมีแล้ว แต่ความหายากมันอยู่ในระดับดาวที่ต่ำอยู่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมฟาร์ม Echo ตัวนี้ได้ในระดับความยากคือ 2 ดาว หรือก็คือสีเขียว ถ้าผมอยากจะเก็บ Level Data Bank ให้มันเพิ่มขึ้น ผมต้องไปฟาร์มตัวนี้ให้ได้ระดับ 3 ดาว หรือก็คือสีฟ้า เพื่อจะได้ Level Data Bank เพิ่มขึ้นนะครับทำแบบนี้ในระดับต่อๆไปจาก 3 ดาวไป 4 ดาว และสุดท้ายจาก 4 ดาวไป 5 ดาว แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของ Data Bank Level ปัจจุบันสูงสุดอยู่ที่ Level 20 ซึ่งผมฟาร์ม Echo จน Level มันตันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าต้องมี Union Level ถึง 40 ก่อน ถึงจะสามารถอัพ Level Data Bank ถึง Level 20 ได้ ซึ่ง Level สำคัญที่มีการปลดล็อกระบบอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีดังนี้นะครับ ในเลเวล2จะเพิ่มคอร์สที่ใช้ในการใส่ Echo จาก 8 คอร์สเป็น 10 คอร์ส เลเวล5ปลดล็อก Echo ระดับ 3 ดาว เลเวล8ปลดล็อก Echo ระดับ 4 ดาว เลเวล 9 จะเพิ่มคอร์สที่ใช้ในการใส่ Echo จาก 10 คอร์สเป็น 12 คอร์สแล้วก็วงเล็บว่าสูงสุดแล้วในตอนนี้นะครับเลเวล 15 ปลดล็อก Echo ระดับ 5 ดาว แม้ว่าจะมีโอกาส drop Echo 5 ดาวแล้ว แต่ยังไม่แนะนำให้ฟาร์มตอนนี้นะครับ อดใจไว้อีกนิดนึง เพราะในเลเวล 17 จะมีอัตราการ drop 5 ดาวกับ 4 ดาวอย่างละ 50% ส่วนตัวเราอยากแนะนำให้มาฟาร์มในเลเวลนี้แทนนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ลดโอกาส drop Echo ระดับ 3 ดาวแล้ว เรื่องต่อมาให้ความสำคัญกับการอัพ Union Level Union Level ก็คือ Level ID ของเราเองนะครับถ้าถามว่าทำไมอยากแนะนำให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการอัพ Union Level นั่นก็เพราะว่าการอัพ Union Level จะเป็นการปลดล็อกระบบต่างๆภายในเกมเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นในเลเวล 22 หลังจากปลดล็อกแล้ว เราจะสามารถไปโลกเพื่อน หรือเพื่อนมาโลกเราได้นั่นเอง ซึ่งมันจะช่วยให้เราเก็บเลเวลต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงให้ Union Level เพิ่มขึ้นเร็วๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไม่ได้ทำคลิปแนะนำให้ ถัดมาอย่าลืมเข้าเกมเพื่อทำ quest รายวัน เรื่องนี้ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในความจริงแล้วจากประสบการณ์ของตัวเองที่มุ่งแต่จะเก็บเลเวลของ Data Bank ในช่วงแรกๆก็มีลืมทำ quest รายวันบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง quest รายวันเราเช็คได้ตรงนี้เลยนะครับ เปิดตั้งค่าขึ้นมา แล้วไปที่หมวด guidebook เปิดเข้าไปจะอยู่ในแท็บ Milestone ตรงนี้เราเช็คได้เลยนะครับว่าเราทำ quest รายวันไปหรือยัง หรือถ้าเกิดว่าทำแล้วแต่ยังทำไม่ครบก็สามารถกดที่ Go เพื่อไปทำได้เลยนะครับ แถมการทำ quest รายวันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยให้ Union Level เพิ่มขึ้นเร็วในช่วงแรกอีกด้วย เรื่องต่อมาเก็บทรัพยากรทุกอย่างที่เห็นระหว่างทาง อย่างที่รู้กันว่า Wuthering Waves เป็นเกมแนวโลกเปิดที่เราจะไปไหนมาไหนก็ได้ชิวๆ จะมุ่งเล่นเนื้อเรื่องหลัก หรือจะวิ่งไปจัดการกับศัตรูเพื่อเก็บ Echo ก็ได้เหมือนกัน แต่ไงก็อย่าลืมเก็บของตามทางด้วยนะครับ เรื่องนี้ในตอนแรกๆก็ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ แต่พอทุกคนเล่นไปประมาณนึง อย่างผมไปเล่นมาตั้งแต่เกมเปิด ตอนนี้ก็เริ่มจะต้องวิ่งหาไอเทมรายทางเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะมันใช้ในการ craft หลายๆอย่าง เช่นอาวุธ ยา หรืออาหารเป็นต้น แต่นอกจากจะเพิ่มความสบายให้ตัวเองในอนาคตแล้ว ยังช่วยให้เราจำได้ด้วยนะครับว่าในพื้นที่ตรงนี้มีไอเทมไหนเกิดบ้าง เพื่อไม่ให้ต้องมาลำบากเปิด map หาในอนาคตนั่นเอง เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เลือกปั้นเฉพาะตัวละครที่จะเล่น เรื่องนี้จริงๆในอนาคตผมว่าจะมาเจาะลึกให้อีกทีนะครับ เพราะผมเองก็พลาดเหมือนกันและอยากจะมาแชร์ให้คนที่มาเล่นทีหลังได้รู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมไม่ใช้ตัวละครได้คุ้มมากๆเกมนึงเลย เพราะหนึ่งในเกมคอนเทนต์ของเกมนี้อย่าง Tower of Adversity การเล่นอันนี้จำเป็นต้องใช้คอร์สในการเล่นนะครับ ตัวละคร1ตัวจะมี 10 คอร์สและพอเราใช้งานคอร์สก็จะลดลงไปเรื่อยๆ พอคอร์สเหลือต่ำกว่าที่เราต้องการ เราก็จะไม่สามารถใช้ตัวละครนั้นได้นะครับจากในการปั้นตัวละครผมแนะนำแบบนี้ปั้นทีมหลักก่อนสักทีม ย้ำว่าเป็นทีมนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวละครตัวเดียว เกมนี้มี 3 ตัวละครใน 1 ทีม ปั้นให้หมดเลยนะครับ พอปั้นครบแล้วก็ค่อยมามองหาว่าทีมที่ 2 หรือว่าทีมที่ 3 ที่เราจะใช้เป็นทีมแบบไหน มีตัวละครไหนบ้างยกตัวอย่างตัวละครที่น่าปั้นในช่วงแรกของเกมนะครับ อย่างเช่นตัวของ MC หรือว่าโลเวอร์ตัวละครหลักของเรานะครับ ตัวนี้เก่งมากในธาตุความมืดหรือว่าฮาวอกปั้นมาเล่นเป็น damage หลักได้เลย ตัวถัดมาเป้ซูเป้ซูเป็นตัวละครแจกฟรีอีกหนึ่งตัวในเกมนะครับ ตัวละครสาย heal สำหรับสายฟรีแถมยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ heal ได้ในเกมตอนนี้อีกด้วย ปั้นมายังไงก็ได้ใช้ และสุดท้ายคือตัวละครที่เราเปิดได้จากตู้ limited หรือว่าตู้ถาวรมือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร damage หรือว่าตัว sup ตัว heal อะไรก็ตามทีเนี่ย ตัวละครจากทั้ง 2 ตู้นี้ เปิดได้ตัวไหนมาแนะนำให้ปั้นเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 7 เทคนิคที่ช่วยให้มือใหม่เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝาก Sponsor ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกกดปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจรายละเอียดของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ